สวัสดีพี่น้องวันนี้ก็ที่พับไปบังกระจายหมักหมูนะพี่น้อง ไอ้ผมไปพ่อไปชมน้ำกันเลยนะพี่น้องนั่นก็คือแม่มีตังค์นะพี่น้อง น้ำมีน้ำลายไหลเลยพี่น้อง สบายดีแม่ครัว
เออ
สบายดี
อ้าว สบายดีพี่น้อง วันนี้มาพบกับช่อง YouTube ช่อง YouTube ไปไม่น้องวิวะ
โมเมนเพราะว่า
ช่องพอไว้
อืม
อืมเจ้าสิไปใส่
ก็ขึ้นมาถ่ายคลิปเนาะ
ถ่ายคลิปนี่
อืม
เจ้าบอกเป็นมือกล่องมัน
อืม
เจ้าเห็นเหนื่อยอยู่
เห็นเอาตังค์มาให้แม่
เอานี่นะตัง เอา
มันก็คือไอ้จอยเนาะ
บ่แล้วบ่ได้แม่นได้
แม่น่ะแหละ
นี่ได้แม่นเด็กจอยได้
ไอ้จอยน่ะแหละ
เด้นี่
คันโมเมนเจ้าแล้วพี่เป็นไอ้แพนติ
เอาบ่ตอนสำนี่
เอาเลย
มันคือใหญ่โพดเห็นไหม
เอาเลยมันจะอิ่มตอนใหญ่แห้งค่ะ
โอ้ยมัน น้องหลีชีเห็นยังมึงเลย กลัวซีนหมูกิน
อืม
บ่ ขัวซีนหมูกินบ่ ขัวซีนหมูกินบ่
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเก้า สิบเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เป็นหยัง
ได้เลยหนึ่งนาที เอาสิบนาทีเออเอาเศร้านาที
ยังยังก็ยังสิหั่นหลายอย่างนะ อีแบบเอาสีนะเอื้อยเลิกเอื้อยสิเตรียมนะเป็ด
เอาหกสิบนาทีค่ะ เอาเศร้าบวกเศร้าสี่สิบ
หื
เศร้าบวกเอาเศร้า เธอนี่เอาเศร้าเธอหน้าก็เอาเศร้า บอนี้ก็ ก็เอาเศร้าอีกเศร้าสามเถื่อจะเป็นหกสิบนะพี่น้อง
โอ้ มันแม่นจะบอก
อืม ให้ถ้าเมงนับในเงินถ้าได้ใบ สองกีบสามใบยังเป็นหก
ยังเป็นเท่าไหร่
<laughs> ฮะ
ยังเป็นเท่าไหร่
หกเลย
ยกพัน
ขนาดหกลบ
อีลาแต้มหูบแล้วก็จอยสิกวดฮะ
อืมยังเท่าละแต้มช้ำ
นึกว่าได้หมายัง
เก้า
ไปกวดให้
ไอ้จอย
เมื่อวานได้มาเก้าพี่น้องเอ้ยไอ้จอยเป็นคนกวนให้
น้องอีแต้มหูธรรมศาสตร์เนาะ
แมน
สามพ่อแม่ลูก
อืมธรรมศาสตร์บ่ลูกอาสามพ่อไม่รู้อ่ะ กันบ่ธรรมศาสตร์ได้หุบเนาะ
อืมก็หูปคนเลย น้องอีแต้มหูกับปู บ่ค่อยเป็นกับหูปลาเด้พี่น้อง
บ่เป็นติ
แล้วก็หูปสัตว์ต่างๆ
จะเป็นหุบยังไง
หันเป็นหูปกับปูกับประมาณ บ่งามปานใดหูปลาก็คือกัน
ให้แม่อ้องที่สอน
หูไก่ก็บ่ค่อยเป็นดอกปีกายนี่อนุบาลนะพี่น้องเพราะไว้สอนเขียนไก่ครับบ่จื้อ
บ่จือซ้ำ แล้วกัน พอไว้สอนเขียนหยังก่อน
ไก่
เขียนไก่
โดย
จื้อบ่ล่ะ จื้ออยู่เขียนไก่
บ่จื้อซ้ำ
อืม
ห้าสิบ
ซอยหมูก็ซอยแต่หมูอีหลีเด้อพี่น้อง
อืมคิดว่าน่าสิเอาสี่สิบ สี่สิบสี่สิบก็เฮิงอยู่
พอแล้วถ่ายซอยหมูค่ะ
เอาสี่สิบเนี่ยเอาเศร้าบวกเศร้าก็สี่สิบ
อืม
นี่ แล้วก็ศูนย์มาเพิ่มอีกก็เป็น สี่สิบคือเก่า
อากาศคือร้อนใช่ละ อากาศร้อนจังเลย
ร้อนมากๆไอ้จอยบอกว่า
ใช่ค่ะ
ยิ้มหน่อย <laughs>
อากาศร้อนมากเลยร้อนแบบมากๆเลย เห็นยังมัน
ซอยหมูเนาะพี่น้อง ที่เอาไปกินหมูกระทะปะปู
อืม น้ำลายไหล <laughs> น้องวิอยากอยู่
ยากมาตั้งแต่โดนละ
อยากตั้งแต่โดนๆแหละ
อืม
มื้อละไอ้จ้อยเลี้ยงบ่ได้กินจ้ะ กินแต่บ่อิ่ม บ่ บ่ฮะบ่อิ่มบ่
ให้เบิ่งหมูแน่ได้จักตอนจักอันยังเลย
เบิ่งแล้ว
จะได้หลายอยู่
ไรบ่
อืม
เดี๋ยวถาเบิ่งตอนเอื้อจ้อยมักพี่น้องเดี๋ยวถาเบิ่งตอนเอื้อจ้อยมักเอื้อจ้อยกำลังซอย
กับมันน่ะ เจนมันกำลังซอยนะ
แม่นถาเบิ่งตอนเอื้อจ้อยมักเด้อ ถาเบิ่งตอนเอื้อจ้อยมัก ถ้าเบิ่งตอนเอื้อ
สิบ
เอาพอก่อน
สิบสาวสี่สิบหึ
ถ้าเบิ่งตอนเอื้อจ้อยมัก
ตบเห็นยัง
หึ
ตบเห็นยัง
เอ้าตบก็บ่ได้บ่
ตบ ตบให้สิ่งแปรแล้วก็ปาดบ่ได้
มื้อแลงเฮาสิเอิ้นไผมากินเนี่ย
บ่
ไปไปหับโทรศัพท์ให้เอื้อยหน่อย
รับไม่ได้ค่ะ
ไปล่ะ โทรศัพท์เฮา อยู่เทิง จักไผ
เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังมักหมูนะเออเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังหั่นหมูนะบ่เป็นมัก
อีลาไปหับโทรศัพท์ให้เอื้อยก่อนไปจะมาถ่ายใหม่
แม่นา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 
เร็วๆพอแล้ว
เศร้าก่อนเศร้านาที เศร้านาทีหกมาเลยสิพอ
ก็บอกเอื้อยยังสีมักใส่พริกไทยอยู่
เอาหกบวกหกก็สิบสอ
เออแล้วไปเอาให้เอื้อยก่อนไปเอาโทรศัพท์ให้เอื้อยก่อน
ง น่าไว้เศร้าค่ะ
โอ้ยอีแม่เอ้ยเจ้าก็มาหาแม่เฮาหน่อย
เน่มาแม่แม่
จากไผโทรมาจากว่าน้ำก็บ่ได้ว่าเอาเด้
ได้เงียบ
เงียบแล้วเฮ้ยเพิ่นตัดไปเลย เอื้อยบอกให้ไปเอาให้เอื้อยแหน่ก็บ่ไป
บ่ได้ค่ะ
จะมาซอยแม่ใส่นี่เอื้อยสิไปหาโทรศัพท์
โอ้ย
มาซอย
Now it's เตนน้ำยาน
เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ให้เอื้อยแหน่เอื้อยสิจ้างขนมเล
หมู จะค่ะ
โอ้แหวเศร้าหูไป
เศร้าหอปะ
อืม
อีกาย
โอ้โอ้โอ้โดยสาวจับโทรศัพท์เอามาให้ดู อยู่ในกระเป๋านะน้องวิถ่ายคลิปเฮา <laughs> พี่น้อง โต๊ะสัมผัสนั่นแหละ บ่แม่นดอก
สาม
บ่นะ
เอาสิบหกนาทีเอาสิเอา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ถ่ายคลิปกันนะ <laughs> เอ้ยว่าถ้าเอาตอนเอื่อยมากมันพี่น้องพี่น้องสิเบื่อแล้วนั่งเบิ่งน้องจอย
ไป
นะ
พบไปพอตอนมักหมูกันเลยนะพี่น้อง
โดยแมนถ้าไปพบไปพอกันตอนมักหมูกันเลยพี่น้องเอ้ย หอดใจแหละหอดขั้นตอนอันนั้นเรียบร้อย บ่หอดใจแล้ว
อาการ มักนมหมูเลยนะ
ยังบ่ทันมักพี่น้องยังถาไข่ <laughs> เดี๋ยวเราจะปรุงถา มียังเนี่ยก็ มีมีรสดีเนาะเอาเราอาจจะใส่รสดีน้อยนึง เราอาจจะใส่รสดีน้อยนึง
กินที่แห้งเลยจ้ะ
กินไงกินรสดีนะ ใส่หลายอย่างมันเค็ม แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึง หมักหมูสูตรน้องจอยแล้วก็นะจะใส่ซอสหอยนางรม อยู่ใส่ค่ะ เอาลีดาเขามีซอสหอยอยู่ลูก โอ้เขาบ่มีซอสหอยลูก บ่บ่ว่าเขาบ่มีซอสหอยบ่
หาเบิ่งเบิ่งดู
โอ้โอ้โอ้ เอ้า เขาบ่มีซอสหอยนี่ลูก เอ้า
<laughs>
เขาบ่มีซอสหอยได้ล่ะ
ทำไมนางลมน้องชมพู่บ่มี
อืม มันบ่มีได้
เขาก็ปีน่ะยังมีอยู่ได้ หลัดเอาขันตอน
เอาซอสหอยนางรมเดี๋ยวซะ
พี่กายยังมีอยู่นะ
พี่กายนี่นี่นะ มันปีนี่ดิ ถาไข่ก่อนพี่น้องนางถาไข่น้ำใบปู ปูยังไปซื้อไข่ให้
ปลา
อันนี้อีหยังมัน
น้ำมันหมู น้ำมันหมูน้องกินน้องวิวินหัวนะต้องยังสุกเลยพี่น้อง
แม่นบ่
วินหัวบ่มีแห้งยาก
วินหัวบ่มีแห้งงามพุ่นน่ะ อ้าเธอ
แต่จะนอน
ถ่าเอ้ยผู้ก่อนพี่น้องถ่าเอ้ยผู้ก่อน
มา เบิ่งตอนไอ้จอยมักหมูนะพี่น้อง
ยังบ่ทันมาแกถ่าไข่น้ำเอ้ยผู้อยู่
ตึ้งตึ้ง พอขั้นตอนหมักหมูแล้วนะพี่น้อง
เฮาบ่มีงาขาวเด้เนาะ
มีแต่งาแบบ งาขาว
ดีหนังอะขาวบ่
ไข่มัน
ไข่แพงบ่มี
อืม ตะกี้นะไข่สองหน่วยสอง สองหน่วยสองพัน
บ่ไอ้แพงบ่ได้อยู่ในนี้
ตะกี้คายพันกีบแต่ว่า
เทิง
โอเคเนาะพี่น้องมันเข้ากับมากเรียบร้อยมีแต่ถาแต่ขั้นตอนอะนะขั้นตอนหยังขั้นตอนกินเนาะ
จอยอย่าง
โอ้ยเอาไว้ลูกแกงเขียวหวานอ่ะโอเคบ๊ายบายพี่น้อง
อืม
เขามักแล้วเร็ว
พบพ้อกันในคลิปหน้านะพี่น้อง
ยังบ่ทันจบพี่น้องเขายังสิไปซอยมึกอยู่
มึก
อืม
คือ
บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็ล้างผักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องมีหอมยังวะผักปังสายเนาะแล้วก็มีหลายอย่างพี่น้องนี่เนาะหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเลยก็ขอขอบใจผู้ที่มาเลี้ยงปีใหม่ย้อนหลังให้ซิโยเนาะพี่น้องเลยเลี้ยงปีใหม่ย้อนหลังแม่น้องหวีก็เนาะแซ่บๆพี่น้องเลยลำไส้เริ่มไหลแต่ตอนนี้ก็สำหรับคลิปนี้สิขอจบลงก่อนเด้อพี่น้องพอกันในตอนต่อไปพี่น้องในคลิปในสองของแม่น้องหวีเองเนาะบ๊ายบาย